เคยสงสัยไหมครับว่าคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันในโรงเรียนยากๆเนี่ยเขาเอาไปใช้อะไรกันได้บ้าง เดี๋ยวพี่เจตขอยกตัวอย่างง่ายๆ จากการคำนวณปริมาณยาตัวนี้แล้วกันครับ สมมติว่าเราไปหาหมอเนาะแล้วหมอให้ยานี้เรามา ยานี้มีขนาด 250 มิลลิกรัมหมอบอกว่าให้กินวันละ 4 ครั้งนะ ความหมายก็คือทุกๆ 6 ชั่วโมง เวลาผ่านไป 6 ชั่วโมง ปริมาณยาที่จะเหลือในร่างกายของเราเนี่ยเหลือแค่ 4%เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมขนาดยาเนี่ยต้องเป็นเท่านี้ แล้วหมอถึงต้องบอกด้วยว่าให้กินทุกๆ 6 ชั่วโมงนะ สมมุติว่าเรากินยาเม็ดแรกเข้าไปปริมาณยาในร่างกายก็จะเหลือเป็น 250 มิลลิกรัม จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป 6 ชั่วโมง เราก็กินยาเม็ดที่ 2 เข้าไปอีก 250 มิลลิกรัม แต่ยาเม็ดแรกจะเหลือแค่ 4% ก็คือ 0.04 นั่นเอง จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป 6 ชั่วโมง เราก็กินยาเม็ดที่ 3 เข้าไป 250 มิลลิกรัม แต่อย่าลืมนะว่ายาเม็ดที่ 2 ก็จะเหลือแค่ 4%ก็คูณกับ 0.04 เข้าไป ยาเม็ดที่ 1 ก็จะลดลงไปอีกคูณกับ 0.04 เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พอเรากินยาเม็ดที่ 4 เข้าไปอีก 250 มิลลิกรัมใน 6 ชั่วโมงข้างหน้า ยาเม็ดที่ 3 ก็จะลดลงเหลือแค่ 4%ยาเม็ดที่ 2 ก็ลดลงอีกแบบนี้ ยาเม็ดที่ 1 ก็ลดลงอีกแบบนี้ หมายความว่าถ้าเรากินยาเข้าไป 10 เม็ดหรือ 100 เม็ดปริมาณยาสุดท้ายก็คือ 250 แล้วมันก็จะคูณ 0.04 0.04 เยอะลงมาเรื่อยๆแบบนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าปริมาณยาในร่างกายของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่ พี่เจตขอเขียนจากท้ายมาหน้าแล้วกันก็คือเม็ดสุดท้ายจะเป็น 250 และเม็ดก่อนรองสุดท้ายก็คือ 250 คูณกับ 0.04 เม็ดถัดมาก็คือ 250 คูณอยู่กับ 0.04 ยกกำลัง 2 บวกไปเรื่อยๆแบบนี้ ถัดไปก็ยกกำลัง 3 ถัดไปก็ยกกำลัง 4 ก้อนตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ มันคือ 250 คูณกับ 0.04 แล้วถัดไปก็คูณ 0.04 เข้าไปเพิ่มอีก 1 ก้อน จริง ๆ แล้วตรงเนี้ยมันคืออนุกรมเลขาคณิตนั่นเอง ใครไม่เข้าใจว่าอนุกรมเลขาคณิตไม่เป็นไรนะ มาเรียนตอนม.5 เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราหาผลบวกของก้อนนี้ เราก็จะได้ปริมาณยาในร่างกายที่เหลือของเราในตอนนั้นๆ เราก็จะสามารถหาได้จากสูตรนี้ ผลรวมเท่ากับ a1 ส่วนด้วย1ลบ r a1 ก็คือก้อนแรกตรงนี้ 1 ก็คือ 1 ลบกับ r r ก็คือผลที่มันเปลี่ยนไปตรงนี้ ที่มันเปลี่ยนไปตรงนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็น 250 ส่วนด้วย1ลบ 0.04 คิดเลขออกมาเราจะได้เท่ากับ 260.41 เลขตรงนี้บ่งบอกอะไรเรา บ่งบอกว่าต่อให้เรากินยาเม็ดที่100เม็ดที่พันเม็ดที่แสน ยาในร่างกายของเราก็จะเหลือเท่านี้ในร่างกายเสมอ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าหมอเนี่ยเขาอยากให้ปริมาณยาในร่างกายของเราเนี่ยเหลือ 260 มิลลิกรัมตลอดระยะเวลาที่เขารักษาเรานั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ต้องคำนวณก็ได้ เพราะเราไม่ใช่นักออกแบบยา ให้ดูสนุกสนุกคลายเครียดไปแล้วกัน มันคลายเครียดเหรอวะ